สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.1 ทุกๆคนนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ ในการเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องของการอ่านสะกดคำ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ 1. นักเรียนอ่านคำง่ายๆได้ 2. นักเรียนอ่านแจกลูกและสะกดคำได้ค่ะ เรามาดูนะคะ การอ่านสะกดคำก็คือ เราจะมาแยกตัวพยัญชนะสระนะคะวรรณยุกต์นะคะ ถ้ามีออกจากกัน แล้วเราก็มาอ่านนะคะ อย่างเช่นคำที่หนึ่งคำว่า มาสินะคะ มาพยัญชนะต้นก็คือตัวมอม้าสระอา สะกดว่ามออา อ่านว่ามา สิ ซอโซ่นะคะ พยัญชนะตัวซอสระอิ ซออิสินะคะ พอมารวมกันก็จะได้คำว่า มาสิคำที่สองคำว่าหึหึนะคะหึก็คือพยัญชนะตัวหอหออึหึหออึหึนะคะ มารวมกันก็เป็นหึหึคำต่อมาคำว่า ปุปะนะคะ ปุพยัญชนะตัวปอสระอุสะกดว่าปออุปุ ปะ พยัญชนะตัวปอสระอะสะกดว่าปออะปะ พอนำมารวมกันก็ได้คำว่า ปุปะคำต่อมาก็คำว่า ฮือฮือฮือพยัญชนะตัวฮอสระอือฮออือฮือนะคะฮออือฮือรวมกันก็เป็นฮือฮือคำต่อมาคำว่านะจ๊ะนะคะนะพยัญชนะก็คือตัวนอสระอะนออะนะจ๊ะก็คือพยัญชนะจอสระอะ มีวรรณยุกต์ตรี เห็นไหมคะ จออะจะไม้ตรีจ๊ะรวมกันก็เป็นนะจ๊ะคำต่อมาก็คือคำว่าแม่จ๋าคำว่าแม่พยัญชนะก็คือตัวมอสระแอ มีวรรณยุกต์เอกนะคะอ่านสะกดว่ามอแอแมไม้เอกแม่คำว่าจ๋าพยัญชนะต้นก็คือตัวจอสระอา วรรณยุกต์ก็คือไม้จัตวาสะกดว่าจออาจา ไม้จัตวาจ๋า แม่จ๋า เราฝึกอ่านสะกดคำแล้ว ทีนี้เราจะมาอ่านเป็นคำนะคะ คำแรก อ่านว่า ปุปะ นักเรียนอ่านตามด้วยนะคะ ปุปะ คำที่สอง นะจ๊ะ นะจ๊ะ คำต่อมานะคะ มะไฟ มะไฟ ใยบัว ใยบัว เอาคำที่ห้า อ่านตามนะคะ ตัวเมีย ตัวเมีย คำที่หก เขี่ยดู เขี่ยดู คำที่เจ็ดนะคะ ผู้ดี ผู้ดี คำที่แปด สีดา สีดา เอาคำที่เก้านะคะ อาตี๋ อาตี๋ คำที่ 10 พี่เก๋ พี่เก๋ คำที่ 11 เจ๊จู เจ๊จู คำที่ 12 ทู่ทื่อ ทู่ทื่อ คำที่ 13 รื้อหา รื้อหา คำที่ 14 ฝาชี ฝาชี คำที่ 15 ดีใจ ดีใจ คำที่ 16 ใส่ฝ่ามือ ใส่ฝ่ามือ คำที่ 17 ถือดีดี ถือดีดี คำที่ 18 มีไร่นา มีไร่นา คำที่ 19 ยาแก้ไข้ ยาแก้ไข้ และคำสุดท้าย ไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำ และน้องๆ อย่าลืมไปฝึกอ่านสะกดคำนะคะ ในหนังสือภาษาพาที หน้าที่ 72 73 และก็หน้าที่ 74 นะคะ ฝึกอ่านให้คล่อง ฝึกเขียนตามคำศัพท์ด้วยนะคะ แล้วนักเรียนทำใบงานเรื่องของการแจกลูกคำตามใบงานที่คุณครูแจกให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ